สวัสดีครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงที่สามคาบที่สามแล้วนะครับในหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่ององค์ประกอบของดนตรีไทยต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับอ่าเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องอะไรบ้างทำนอง พื้นผิว แล้วก็ เสียงประสานนะครับเราจะเรียนอยู่สามเรื่องนี้ในชั่วโมงนี้นะครับผมอ่าก่อนอื่นเอาสมุดขึ้นมาเตรียมจดเลยนะครับผม จำชื่อครูได้ไหมคุณครูณรงค์เหมือนเดิมนะครับหน้าปกเหมือนเดิมเสื้อเหมือนเดิมไม่ต้องสงสัยว่า คุณครูทำไมใส่เสื้อตัวเดิมนะครับผ่านมาตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้วคุณครูยังใส่ชุดตัวเดิมอยู่เลย ไม่ต้องสงสัยครูอัดวันเดียวจบ <laughs> อ่านะครับผมอ่ะ ไปกันเลยนะครับนี่องค์ประกอบของดนตรีไทยต่อจาก คลิปเมื่อที่แล้ว นะครับ อ่ะทำนองเพลงทำนองตกแต่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรทำนองตกแต่ง อ่า ก็คือการแปลทำนองนั่นเองนะครับอ่าทำให้มันสวยขึ้นทำให้มัน smooth ขึ้นนะครับไพเราะขึ้นนั่นเองนะครับทำนองหมายถึงอะไรเหมือนเดิมเลยเสียงสูงๆต่ำๆเรียงกันสลับไปนะครับอ่า อ่าทำนองหลัก ก็คือลูกฆ้อง ทำนองตกแต่งแปลทำนองนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับ ครูเอา ตัวครูลงไปนิดนึง บางทีบางนักเรียนโอเคเห็นไหมอืมดูดีขึ้นเยอะเลย นะครับ อ่ะต่อไปทำนองหลักหรือลูกฆ้องหมายถึงอะไรทำนองที่เป็น เนื้อแท้จริงนะครับของเพลงไทยที่เรียกว่าลูกฆ้อง นะทำนองหลักก็คือ อ่า ทำนองหลักของเพลงไทยก็คือมีฆ้องนะครับฆ้องวงใหญ่นะครับ นะครับเพราะมีลีลาที่ในการบรรเลงที่เป็นแบบเป็นกลางที่สุดนะครับสำหรับฆ้องวงใหญ่นะ ต่อไปทำนองเพลงตกแต่งหรือแปลทำนอง หมายถึงทำนองที่เกิดจากการประดิษฐ์ ทำนองอื่นๆนะครับจากเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆแม้หรือแม้กระทั่งการขับร้องหรือ ให้เกิดความเสียงไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับการแปลทำนองก็คือทำให้มันไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าต่อไป ให้นักเรียนโยงเส้นให้ถูกต้องสิโยงเส้นให้ตรงกับลักษณะการบรรเลงของเครื่องดนตรีนั้นๆอ่าของวงเราจะชี้ไปที่ไหนอันนี้ของวงเห็นไหม เราจะชี้ไปที่ไหนอ่า ระนาดเอกเราจะชี้ไปที่ไหน กองทัดเราจะชี้ไปตรงไหนอ่ามีตัวประกอบก็คือ ประกอบจังหวะ ทำนองหลักแปลทำนองอ่าตอบมาสิ อ่าโอเค ต่อไปเรื่องพื้นผิว นะครับพื้นผิวเป็น พื้นผิวทางดนตรีหมายถึง อะไรนะครับหมายถึงเสียงที่เกิดจาก แนวทำนองหลากหลายแนวมาผสมกัน ออกมาผสมกันมีทั้งทำนอง หลัก มีทั้งทำนองแปลนะครับซึ่งสองแบบเนี้ยแบบใหญ่ๆได้แก่อะไร พื้นผิวแบบทำนองเดี่ยวพื้นผิวแบบ heterophony แบบ heterophony นะครับผม พื้นผิวแบบทำนองเดี่ยวก็คืออะไรเป็น ลักษณะของดนตรีที่มีทำนองเดียวไม่มีเสียงประสานเช่นการขับร้องเพลงไทย การเดี่ยวปี่ การเดี่ยวซอ เป็นต้นการเดี่ยวหมายถึงอะไร เล่นคนเดียวเลยสมมติว่าครูเดี่ยวปี่ อ่านี่เดี่ยวปี่ เอาปี่ขึ้นมาเป่าคนเดียวปูนเป่าคนเดียวเล่นเองนะครับไม่มี เครื่องดนตรีอื่นๆมาผสมเลยนะครับครูเป่าคนเดียวนะครับ อ่า ต่อไป พื้นผิวแบบ heterophony เป็นลักษณะของดนตรีที่ มีหลากหลายทำนองเป็นการประสานเสียงแนวในแนวนอนนะครับมีผู้บรรเลงตั้งแต่สองคนขึ้นไปอันนี้คือหลายๆคนเอามาผสมกัน มี สามสี่ เครื่องก็ว่ากันไปมาผสมกันนะครับ อ่ะต่อไป สุดท้ายเสียงประสานเสียงประสานคืออะไรหมายถึงระดับเสียงตั้งแต่สองเสียงขึ้นไปนะครับที่ร้องหรือเล่นในขณะเดียวกันนะครับลักษณะของการประสานเสียง อยู่ด้วยกันหลายลักษณะมีดนตรีไทย มีลักษณะการประสานเสียงในแนวนอนเรียกว่า heterophony นั่นเองที่เราไปเรียนไปเมื่อกี้นะครับคือการประสานเสียงนั่นเองซึ่งเกิดจากการแปลทางจากทำนองหลัก ลักษณะวิธีการประสานเสียงของดนตรีไทยมีดังนี้นะครับ การประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดกัน สอง การประสานเสียงในเครื่องดนตรีชนิดเดียวกันและ สาม การประสานเสียงโดยการทำทางนั่นเองนะครับผมก็คือมีทำนองหลักใช่ไหมอันนี้คือทำนองหลัก แตกแขนงออกมา แตกแขนงออกมาเป็นการแปล อ่านี่ การแปลหนึ่ง สอง สามนี่สมมุติว่าฆ้องวงใหญ่เป็นทำนองหลักระนาดเอกเป็นทำนองแปลเห็นไหมของอ่าระนาดทุ้มเป็นทำนองแปล ใช่ไหมอ่านี่คือตัวอย่างนะครับ ต่อไปการประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดกันคืออะไรการบรรเลง ดนตรีเครื่อง เครื่องดนตรีนะครับต่างชนิดกันนะครับก็คือ เสียงที่ออกมาจะ ย่อมไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ามีเครื่องดนตรีต่างชนิดกันมันย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเช่นการบรรเลงเครื่องดนตรีที่มีในวงไทยดนตรีไทยในแต่ละชนิดเบื้องต้นเป็นต้นนะครับ สอง การประสานเสียงในเครื่องดนตรีชนิดเดียวกัน ครูเป่าปีแล้วก็มี คนมาเป่าปีข้างครูอีกหนึ่งคนอันนี้คือการประสานเสียงกันนะครับผม การประสานเสียงโดยการทำทางอ่านี่ไงทำทางการบรรเลงดนตรีไทยนะครับซึ่งอาจจะบรรเลงโดยระนาดเอกระนาดทุ้มจะเข้ขลุ่ย นะครับต่างมีอิสระในการสร้างทางการบรรเลงทางของดนตรีก็คืออะไร ทาง อ่าทางทางก็คือ แนวเพลงแนวแนวการเล่นของเครื่องดนตรีนั้นๆนะครับเขาเรียกว่าทางนะครับเป็นศัพท์สังคีตเนาะอ่าโอเค ต่อไป เสียงประสานเรื่องน่ารู้อ่าเรื่องน่ารู้ก็คือเพลงไทยมีลักษณะการประสานเสียงในแนวนอนเรียกว่าฮิตเตอร์โรโฟนีนะครับซึ่งเกิดจากการแปลทางจากทำนองหลักนะครับหรือเรียกว่าลูกฆ้องนั่นเองนะระนาดเอกก็แปลจากลูกฆ้องมานะครับ ระนาดทุ้มก็แปลจากลูกฆ้องมาอย่างที่ครูบอกนะครับอ่า อ่ะสำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ สุดท้ายนี้นักเรียนก็เอา อะไร ใบงานเนี่ยใบงานป หก นะครับเรื่องอะไรองค์ประกอบของ องค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับ ทำนองพื้นผิวและเสียงประสานเอามาทำได้เลยนะครับแล้ว มีเวลายังเหลือนะครับชั่วโมงนี้ยังเหลือเวลาอยู่นะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือว่าใบงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วเอามาส่งครูภายใน อ่าตอนภาคเรียนเปิดเนาะเปิดภาคเรียน เราให้หมดโควิดก่อนเนาะแล้วเราจะได้เจอกันแล้วก็จะได้เจอเครื่องดนตรีที่ ในห้องดนตรีนะครับสำหรับเด็กดนตรีไทยก็จะได้มาเล่น มาซ้อมกันนะครับ เหมือนอย่างที่เคยเป็นนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็จะลานักเรียนไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม